นะครับ ตอนนี้ก็ทุกอย่างก็ห้อง เขาเรียกว่า จะเรียบร้อยแล้วนะครับบังเอิญว่าเมื่อวานก็ได้มาเซตทุกอย่างนะครับ แต่ว่าวันนี้แสงดีนะวันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีนะพอแสงดีอันนี้อาจจะมองไม่ชัดนะ ก็ไม่ผือนะผมพูดใต้มั่งพูดกลางมั่งนะครับแต่เพราะว่า เขาเรียกว่าคนบ้านเราก็คน นะพัทลุงกันนะส่วนผมนี่ก็คือว่ามีความผูกพันกับพัทลุงนะพี่อภัยเขารู้ดีนะรู้จักกันหมดนะพี่ ชะเล้าพี่ชะแลมนะประธานสภาเกษตรนะครับคุณส้มขิดส้มเนียมนะแล้วก็คุณธิมาพรนะครับก็คือ ในโครงการ วิจัยของมหาวิทยาลัยหัดใหญ่นะครับก็รวมกับทางสภาเกษตรกรนะจังหวัดพัทลุงได้ความร่วมมืออย่างดีพัฒนาการนะ เขาเรียกว่าของคุณ พี่เสรีนะจิตเวชนะครับก็ให้ความร่วมมือนะครับเป็นอย่างดีเดี๋ยวพี่เสรีก็มากันนะครับก็จะมาแชร์ในส่วนของ การสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับซึ่งของเราก็เน้นว่า ในส่วนที่ว่า ถ้าพูดถึงพัทลุงนะซึ่งเราได้มีการ ก่อนหน้านี้มีท่องเที่ยว ตามรอยคำขวัญพัทลุงบังเอิญว่า เขาเรียกว่าคู่มือนะ ไปที่ไหนเขาก็ขอเพ่ท่อกจตรงไหนทำมาเป็น เขาเรียกว่าพันชุดหมดเลยนะเหลืออยู่2ชุดก็เลยให้พี่ชะเล้าไปแล้วเดี๋ยวเขาขอยืมพี่ชะเล้าขอยืมสักนิดนึง เป็นไอตัวอย่างถ้าเดี๋ยวเราทำตรงนี้เราก็จะทำคู่มือประชาสัมพันธ์กันแต่ไม่ใช่แค่คู่มือเราทำหนังไล่แบบนะครับนี่มีทีมนักข่าวเข้ามาท้ายทำข่าวนะครับเราเอาไปลงในของ สื่อมวลชนนะครับอันนี้คือเป็นลักษณะพันนี้จะมีรูปอะไรต่างๆเนี่ยมีรูปของเรากันวัดนี่นะพี่น้องเรานี่มีวัดได้พี่น้องเรามีกันวัดนะรูปแปลกรูปอะไรเนี่ยเหมือนในรูปเนี่ยเวลาอะไรเราก็ไปเผยแพร่ให้เป็นที่รู้จักนะของคนนะทางถูกภาคส่วนเนี่ยนะให้เป็นที่รู้จักนะตอนนี้โครงการตรงนี้เนี่ยคล้ายๆว่าเขาไม่ได้ว่าอนุเคราะห์ไปไรเขาอนุมัตินะหมายถึงว่าเขาต้องดูถึงความเข้มแข็งของชุมชนด้วยความน่าสนใจของชุมชนด้วยว่าชุมชนมีความเข้มแข็งชุมชนมีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจ ถ้าจะพูดถึงปลาดุกรานะของบ้านโงกน้ำเนี่ย นะดังนะดังระดับประเทศนะเป็นที่รู้จักนะพอว่าปลาดุกราปุ๊บเนี่ย เขารู้จักเลยแต่ว่าโจทย์ปลาดุกราเนี่ยเขามองว่า คือปลาดุกร้าเนี่ยดังแล้วแต่ตอนนี้เวลาทำ เขาเรียกว่าทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีการพัฒนาไม่ใช่ว่าทำแต่อยู่กับทีถ้าอยู่กับทีเพื่อนเขาพัฒนาเหมือนกับเราถอยหลังเขาก็เลยว่าให้มีอะไรที่ว่าพัฒนาและมีตรงไหนที่เขาว่าเป็นลักษณะของสิ่งที่ เขาเรียกว่า นำวัดไอ้สิ่งเลือชายนะแล้วก็มาคุยกับพี่ชะเล่าว่า มันเหมือนกับว่าทำปลาดุกหัวปลาดุกพี่ชะเล่าบอกว่าเดือนเดือนนึงเป็นสร้างพันโลที่ว่าเอาไปทิ้งไปเป็นปุ๋ยให้กับต้นปาล์มต้นไม้ต้นอะไรแล้วก็มันก็เสียดายเราก็เลยนำวัสดุไอ้เนี่ยหัวปลาดุกเนี่ยเศษเลือดชายของปลาดุกที่ว่าทำปลาดุกร้านะเรามาทำเป็นน้ำพริกนะถ้าน้ำพริกตัวอย่างน้ำพริกนะอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเราให้มีทดลองชิมกันนะเรามีการทำ น้ำพริกอยู่3รูปแบบนะเป็นน้ำพริก
บูดู
บูดูปลาดุกน้ำพริก
ใบทำมัง
ใบทำมั่ง
ปลาดุก
น้ำพริก
ไตปลา
ไตปลาดุกเป็นสร้างไปคือเราถือโจทย์นี้แต่เห็นว่าอยากเซตวัสดุเลือดชายทำปลาดุกปักใต้เขาบอกว่าต้องเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ที่ว่ามาเลยว่าเป็นสื่อข้องฟ้ากันมาเยี่ยมชมมาดูและสื่อปลาดุกร้าอ่ะสื่อตรงนั้นตรงนี้นะครับเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยว นะไอ้นี่คือ มองไม่เห็นก็ไม่ผือเนาะไอ้นี่เป็นความร่วมมือจริงๆก็ ผมก็ไปพบกับท่านทางสำนักงานจังหวัดนะพบผู้ว่ารองผู้ว่าผู้อะไรพนีพบหมดแล้วนะทกจพบแล้วทททพบแล้ว อบจ พบแล้วอบต ทุกหน่วยงานเราไปสร้างความร่วมมือไว้หมดแล้วนะกับทางพัทลุงนะส่วนสภาเกษตรกรไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าทุกครั้งนึกถึงนะเป็นอันดับแรกเลยนะ เดี๋ยวขอ น้อง น้องนะครับเราก็จะมีในส่วนที่ว่าเราจะมาทำข่าวๆนะ นี่คือ มองอะไรไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นะแต่ ก็คือไม่ผืออันนี้คือจริงๆวัตถุประสงค์นะวัตถุประสงค์ก็คือ หลักๆก็คือเรามา ทำ ผลิตภัณฑ์ปลาดุกเราทำเป็นขายจริงๆไหมนะไอ้ตรงนี้เดี๋ยว พอทำเดี๋ยวเรา ทดสอบรสชาตินะพอทดสอบรสชาติอาจจะปรับรสชาติปรับสีอะไรต่างๆให้มันดูน่ากินนะแล้วก็ เราจะมีการค่ายจริงนะแล้วก็มีการตั้งตู้โชว์โดยที่ทาง วิจัยเนี่ยเขาจะสนับสนุนในการบรรจุภัณฑ์ฉลากนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะเหมือนกับเขาจะสนับสนุนต่างๆเมื่อกับทำพนีปุ๊บเนี่ยเขาก็สนับสนุนสร้างอย่างสนับสนุน3,000อะไรแบบนี้แล้วก็สนับสนุนเรื่อยๆเวลามีอะไรต่างๆแล้วก็ในส่วนตรงนี้พอทำเป็นแพ็กเกจจิ้งแล้วเขาคือให้บรรจุภัณฑ์เป็นเยอะๆเลยนะฉลากเยอะๆเลยเป็นพันๆเลยนะและตรงนี้ก็คือว่ามันจะได้ ใช้ไปยาวๆนะครับแล้วก็ ในส่วนของ ไอ้ตรงนี้เราก็จะคล้ายๆว่าคุยกับพี่ ชาวเราว่ามีปัญหาเรื่องอะไรเดี๋ยวเราจะมีการช่วยเหลือกันนะอย่างสมมติว่าเดี๋ยวต้องคุยในรายละเอียดว่าเราจะต้อง บางที่เรายังไม่รู้ปัญหาใช่ไหมทุกคนคุยเตาอบมันแหลกทักทิบอบร้อนๆเดี๋ยวเราคุยรายละเอียดเพื่อเราจะได้ขอไปทางสำนักวิจัยไอ้ขอไปทางกรุงเทพว่าตรงนี้เขาจำเป็นนู่นนี่นั่นนะเราจะได้มีการช่วยเหลือให้เขาสามารถทำงานได้ไปแบบ เขาเรียกว่าทางมดนะครับรถพี่น้องทานอื่นๆเราก็มีการคล้ายๆว่า มาพูดให้ดูก่อนถ้าเรามีการพัฒนาอะไรต่างๆมีการคุยอะไรต่างๆก็คือทาง สำนักวิจัยทางมอฮัดใหญ่ก็พร้อมที่จะเข้ามาช่วยนะให้เราเข้มแข็งให้เราต่างๆไม่ใช่ว่ามาช่วยเฉพาะคนใดคนหนึ่งเราจะช่วยเป็นกลุ่มใหญ่ช่วยให้เกิดเป็นรูปธรรมจริงๆนะช่วยแต่ต้นจนจบตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยในส่วนตรงนี้พอเราทำตรงนี้เป็นฉลากเสร็จแล้วเราก็จะมีการใช้ระบบนะระบบเขาเรียกว่าเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมจะให้ทาง ดร.ก่อแก้วนะ แล้วก็มีลูกชายนะลูกชายมากันเขาเรียนอยู่ม.6 เขาชอบเกี่ยวกับเทคโนโลยีนวัตกรรมนะแล้วเขาอยากจะเข้ามาช่วยชุมชนกันนะเพราะว่าดีไปอยากมาช่วยนะก็คือให้มานำเสนอเพราะว่าเขาเดี๋ยวเขาจะเอ็นท้าเลยนะเอ็นวิศวะคอมนะเอ็นวิศวะคอมก็เลยว่ามามีความรู้ตรงนี้บอกว่าว่างนี้เราต้องยอมรับนะเด็กรุ่นใหม่นะ เก่งเวลาผมทำอะไรนี่ก็ต้องให้ลูกบ่าวนี่นะช่วยทำช่วยอะไรแล้วก็ทำคลองปุ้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 งทำปุ้งปุ้งทำนะว่านี่เด็กรุ่นใหม่ก็เก่งว่าเราได้แล้วนะ แล้วก็ต่อไปเราก็ใช้ระบบการขายต่างๆนะซึ่งเดี๋ยวเราจะมีพัฒนา ไประดับขั้นแรกเราเป็นการเริ่มต้นเขาเรียกว่าเป็นการเริ่มต้นก่อนนะรู้จักกันก่อนว่าจะทำอะไรพันพือในส่วนของผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ฉลากอะไรต่างๆมีตู้โชว์เอามาว่างไว้เพื่อสำหรับเวลาคนมาเยี่ยมชมมันได้เห็นตู้โชว์ตรงนี้นะผลิตภัณฑ์ต่างๆนะเวลาเขามาซื้ออะไรต่างๆเขาก็จะได้เลือกได้ถูกนะแล้วก็อันดับต่อไปก็จะมีในส่วนของระบบนะระบบบาร์โค้ดระบบการขายต่างๆที่เราเห็นในห้างนั้นติ๊ดติ๊ดติ๊ดนี่มันจะเป็นมืออาชีพแหละนะมันจะดูเป็นสากลแล้วติ๊ดติ๊ดติ๊ดทำอะไรแบบไม่ใช่ว่าเราแบบเมื่อก่อนเดี๋ยวจดจดกันเมื่อของลูกปืนเดี๋ยวจดจดกันตอนนี้มีติ๊ดติ๊ดติ๊ดแล้วเช่นกันนะครับแล้วก็อันดับต่อไปเราก็จะทำการตลาดไทยนะพอเรามีเครือข่ายเราเยอะทางเครือข่ายสื่อมวลชนนักข่าวต่างๆหน่วยงานของภาครัฐในทุกภาคส่วนเราเชื่อมโยงมดของมหาลัยหาดใหญ่ก็เชื่อมโยงมดนะมีศูนย์บ่มเพาะศูนย์วิจัยที่มามีหน่วยงานเรามีเว็บไซต์อะไรต่างๆในการประชาสัมพันธ์ก็ยิ่งเป็นที่รู้จักไปใหญ่เนาะและตรงนี้คล้ายๆว่า เราจะได้ทำการตลาด ออนไลน์นะซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวก็จะ ให้อธิบายกันอีกที่และก็ส่วนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวส่วนสุดท้ายเราก็คือมองว่าตรงนี้ผมเคยได้ฟังอาจารย์ชะแลมพูดแล้วเดี๋ยวเกี่ยวกับว่า กลไกการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็งพันพือนะครับเราก็จะได้มาพูดในประเด็นตรงนี้เล็กน้อยแล้วก็ให้อาจารย์ชะแลมมาพูดนิดนึงว่ามีการบริหารจัดการชุมชนเข้มแข็งพันพือแต่ผมเชื่อว่าชุมชนนี้เข้มแข็งเพราะเนื่องจากว่า เขาเรียกว่าเห็นสภาพอะไรต่างๆเขาเรียกว่าไม่มี drop แม้กระทั่งโควิดที่ว่าไล่แห้งเดี๋ยว drop ลงไปทีนี้เราก็ไม่มี drop นะเราคล้ายๆว่าเขาเรียกว่ายังยืนนะเดี๋ยวเขาเรียกว่ายังยืนภาษาก็คือยั่งยืนยั่งยืนยั่งยืนไอ้นี่ก็คือว่ายั่งยืนแน่นอนนะฮะมีระบบการจัดการพันธุ์พืชเราก็ลองมาคุยกันนะครับนะไอ้นี่อันดับต่อไปก็คือว่า เป็นส่วนของ ใหญ่นี่ผม เนาะเดี๋ยวไม่พือ